สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปแก้รูบิกสองลูกนี้ภายในสามนาที เดี๋ยวดูลูกก่อน หนึ่ง สอง สามเริ่ม พิธีกรของผมในวันนี้ก็คือ พี่ชายผมชื่อไอซ์ ใช้โทรศัพท์จับ ตรงนี้ เสร็จแล้วลูกหนึ่ง เอากู ไม่มีอะไรครับ ดูคอร์สก่อน เราจะเล่นช้าๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที ไม่ต้องรีบครับ อุ้ย ไม่ได้เล่นรูบิกมานานละ ไม่จับสักที เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราแก้เสร็จภายในหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิเกือบสองนาทีนะครับ เออ แล้วก็ ขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชม